ร่วมสดยามเช้าโดย PTT Global Chemical ไทยประกันชีวิต น้ำดื่มสยาม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการสดยามเช้านะครับวันนี้ตลาดหุ้นไทย SET Index เปิดตลาดมาก็ย่อลงเล็กน้อยไม่ถึง1จุดนะครับ แล้วก็ผ่านไปประมาณสัก 35-36 นาทีนี่ก็เคลื่อนไหวในกรอบแคบๆทั้งแดนลบและแดนบวกแต่ถ้าย้อนกลับไปดูเมื่อวานนี้ตลาดหุ้นไทยก็ปิดปรับตัวลดลงนะครับแม้ว่าจะไม่ใช่จุดต่ำสุดที่น่าตกใจคือปรับตัวลดลงไปเมื่อวานนี้ต่ำสุด17 จุดทีเดียวนะครับแต่ว่าก็ปิดตลาดมีแรงซื้อกลับเข้ามาทำให้ปรับตัวลดลงนี่ไม่ถึง1จุดนะครับแต่ว่าดัชนีก็หลุด 1,500 ไปอยู่ที่ 1,490 กว่านะครับ เมื่อวานนี้น่าตั้งข้อสังเกตนะครับว่ายังคงเป็นอีกวันหนึ่งที่นักลงทุนต่างชาติยังคงขายสุทธิและก็ขายค่อนข้างที่จะหนักนะครับโดยเมื่อวานนี้ก็ขายสุทธิไปถึง 3,000 กว่าล้านบาทนะฮะแล้วก็ถ้ารวม3วันนะครับก็คือวันอังคารวันพุธแล้วก็เมื่อวานนี้วันพฤหัสนั้น รวมเบ็ดเสร็จแล้วนักลงทุนต่างชาติก็ขายสุทธิไปแล้วถึง 8,300 ล้านบาทเป็นอย่างน้อยนะครับทิศทางดังกล่าวนี้ก็ดูจะเป็นทิศทางที่เป็นไปทั้งภูมิภาคเอเชียซึ่งก็น่าจะพูดได้ว่าเป็นระยะหรือว่าเป็นสัญญาณของการพักฐาน ของนักลงทุนต่างชาตินะครับอาจจะเกี่ยวข้องกับช่วงเทศกาลตรุษจีนซึ่งหลายๆตลาดในภูมิภาคเอเชียจะมีวันหยุดยาวต่อเนื่องกันนะครับโดยเฉพาะทางไต้หวันฮ่องกง แต่ว่าขณะเดียวกันก็คงจะมีปัจจัยเรื่องอื่นที่อาจจะเป็นช่วงของการปรับพอร์ตลงทุนเป็นช่วงของการที่จะรอข่าวสารที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ไม่ว่าจะเป็นผลการเลือกตั้งของอิตาลีนะครับคงจะมีความชัดเจนแหละว่าตกลง พรรคการเมืองฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาลจะเป็นรัฐบาลซึ่งตรงนั้นก็คงจะทำให้นักลงทุนสามารถที่จะกำหนดทิศทางของการลงทุนของตัวเองได้ แล้วก็ขณะเดียวกันในเรื่องของเพดานหนี้สาธารณะที่จะมีการเจรจากันที่สหรัฐก็คงจะมีความชัดเจนนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันในบ้านเราเองนักลงทุนก็คงจะต้องหยุดรอดูด้วยนะครับ ว่าทางการโดยธนาคารกลางของบ้านเรานั้นคณะกรรมการนโยบายการเงินจะประชุมกันวันที่ 20 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้จะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยซึ่งคาดกันว่าถ้าลดลงก็คงจะประมาณ 25 basis point หรือว่า 0.25% นะครับรวมทั้งอาจจะมีมาตรการอื่นๆเข้ามาแทรกแซงตลาดหรือไม่นะครับเพราะว่าก็ดูจะมีแรงกดดัน ทางด้านผู้กำกับนโยบายอยู่พอสมควรเหมือนกันว่าเรื่องของเงินร้อนที่ไหลเข้ามาแล้วบาทแข็งนั้นควรจะต้องมีมาตรการที่เข้าไปสกัดกั้นนะครับเพราะฉะนั้นนักลงทุนก็ถอยมาตั้งหลักรอดูก่อนว่ามีอะไรหรือไม่นะครับ แต่ว่าการพักฐานหรือว่าการปรับพอร์ตของนักลงทุนจะมีระยะเวลาสั้นหรือยาวอย่างไรก็คงจะต้องดูประกอบกันไปกับข้อมูลตัวอื่นๆนะครับก็คงจะต้องดูเรื่องค่าเงินบาทประกอบไปด้วยเพราะว่าถ้าขายหุ้นรวมเบ็ดเสร็จ3วันติดต่อกันถึง 8,300 ล้านบาทแล้วเอาเงินออกนะฮะค่าเงินบาทจะต้องสะท้อนออกมาด้วยการอ่อนค่าลงนะฮะแต่ปรากฏว่าเราลองจับตารางดูนะครับก็พบว่า ในช่วงวันที่นักลงทุนขายกันหนักๆ3วันที่ผ่านมานั้นเงินบาทก็ไม่ได้มีทิศทางที่อ่อนค่าอย่างชัดเจนนะครับยังคงมีทิศทางที่ทรงตัวอยู่ในระดับแข็งค่าโดยถัวเฉลี่ยนะครับนั่นก็หมายความว่าน่าจะต้องยังมีการเอาเงินพักเอาไว้อยู่ในประเทศยังไม่มีการโยกเงินออกนะครับถามว่าเงินจะไปพักที่ไหนไปดูที่ตลาดพันธบัตรนะครับก็พบว่ามีแรงซื้อเข้ามาในตลาดพันธบัตรค่อนข้างหนาแน่นก็หมายความว่าในขณะนี้ทิศทางที่ชัดเจนก็คือว่านักลงทุนต่างชาตินั้น ขายหุ้นนะครับแล้วก็โยกเงินไปลงในตลาดพันธบัตรนะแล้วก็เตรียมรอดูสถานการณ์รอดูว่าช่วงต่อไปจะเป็นอย่างไรนะครับ ต่างประเทศทางยุโรปทางอเมริกาทิศทาง ของข่าวสารจะเป็นอย่างไรนะครับจะต้องลงทุนต่อเนื่องหรือว่าจะทำอย่างไรเพราะว่าก็มีข่าวที่นักลงทุนวิตกกังวลนะครับว่าถ้ามีผลกระทบในตลาดยุโรปแล้วก็สหรัฐก็เป็นไปได้ครับที่อาจจะต้องมีการขายหุ้นหรือว่าขายพันธบัตรในส่วนของทางภูมิภาคเอเชียนะครับซึ่งเป็นกลุ่มเศรษฐกิจที่กำลังร้อนแรง แล้วก็มีผลกำไรสูงๆนั้นเพื่อโยกเงินไปโปะกับผลขาดทุนที่ตลาดยุโรปหรือสหรัฐก็เป็นไปได้ก็ต้องจับตาดูทิศทางข่าวตรงนี้ประกอบไปด้วยนะครับเอาละครับอย่างไรก็ตามครับตลาดประเมินว่าขณะนี้นักลงทุนต่างชาติคงจะเป็นการพักฐานหรือปรับฐาน ในระยะสั้นๆนะครับประมาณสักปลายเดือนกุมภาพันธ์ต้นเดือนมีนาคมคงจะเห็นทิศทางที่ชัดเจนนะว่าตลาดหุ้นหรือว่าทิศทางการลงทุนของนักลงทุนต่างชาติจะเป็นอย่างไรนี่ก็คือเรื่องราวที่วันนี้เรานำมาฝากกันไปพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามดูความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นยุโรปตลาดหุ้นสหรัฐแล้วก็เช้าวันนี้ตลาดหุ้นเอเชียเป็นอย่างไรครับ
ประกันไม่เคลมมีคืนให้ค่ารักษาพยาบาลสูงสุดครั้งละ 60,000 บาท
ต่อครั้งเยอะ
ให้ค่าชดเชยวันละ500 บาท
โหเยอะนะเดือนหนึ่งก็ 15,000 แล้วนะ
ครอบคลุมฆาตกรรมถูกลอบทำร้ายก่อการร้ายจลาจล
น่าจะเหมาะนะเพราะตอนนี้เกิดบ่อยมาก
ประกันไม่เคลมมีคืนคืนเบี้ยประกันภัยปีสุดท้าย
สุดยอดเลยครับ
ใจถึงค่ะ
ได้เงินคืนนี่ดีใครไม่อยากได้เงินคืน
ชอบทำเลย
สนใจติดต่อตัวแทนไทยประกันชีวิตหรือโทร 022699898 ไทยประกันชีวิตดูแลคุณตลอดไป
PTT Global Chemical แกนนำด้านธุรกิจเคมีภัณฑ์ของกลุ่มปตท. ผู้ผลิตผลิตภัณฑ์โอเลฟินและอโรเมติกชั้นนำในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก เรายังคงมุ่งมั่นสร้างสรรค์คุณภาพชีวิตด้วยนวัตกรรมความหลากหลายของเคมีภัณฑ์เพื่อประโยชน์ในการดำเนินชีวิตตั้งแต่เช้าจรดเย็น PTT Global Chemical หนึ่งในผู้นำด้านธุรกิจเคมีภัณฑ์เพื่อสร้างสรรค์คุณภาพชีวิต
ครับเมื่อคืนนี้ตลาดหุ้นยุโรปก็ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยขานรับนะครับผลการประชุมของธนาคารกลางยุโรปและธนาคารกลางของอังกฤษนะครับเพราะว่าไม่มีมาตรการเพิ่มเติมยังคงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ 0.75 สำหรับ ECB หรือธนาคารกลางยุโรปนะครับแล้วก็ 0.5 สำหรับธนาคารกลางของอังกฤษก็เมื่อคืนนี้ปรากฏว่าดัชนี Financial Times ของตลาดลอนดอนนี่ก็ปรับลดลง 66.92 จุดนะครับ CAC 40 ลง 41.85 จุดนี่ 1.15% ทีเดียวนะครับแต่ DAX เยอรมันบวกครับ บวก 9.67 จุดนะฮะก็คงจะเป็นเรื่องที่แล้วแต่มุมมองของแต่ละตลาดนะครับส่วนตลาดหุ้นสหรัฐครับเมื่อคืนนี้ภาคแรงงานก็มีการแถลงตัวเลขผู้ยื่นขอรับสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกของสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็ปรากฏว่าปรับตัวลดลง 5,000 ตำแหน่งงาน นะก็ดูจะอยู่ที่ 366,000 ตำแหน่งก็พลาดเป้าไปเล็กน้อยเพราะคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ 360,000 นะครับแต่ตัวที่เป็นตัวที่ผิดหวังอย่างมากก็คงจะเป็นตัวเลขผลิตภาพของไตรมาส 4 ที่ผ่านมานะครับปรากฏว่าปรับตัวลดลงไป 2% หมายความว่าจ้างงานแล้วทำงานได้น้อยชิ้นลงนั่นเองนะครับหรือว่าค่าจ้างแรงงานสูงขึ้นแต่ว่าไม่ทำงานไม่คุ้มกับค่าจ้างที่สูงขึ้นนะครับตัวเลขนี้ก็สร้างความผิดหวังทำให้ดัชนีดาวโจนส์เมื่อคืนย่อลง 42.47 จุดนะครับ NASDAQ ลงไป 3.35 S&P 500 ก็ปรับตัวลดลงไป 2.73 NASDAQ ลงไม่มากนะครับเพราะว่าเมื่อคืนหุ้น Apple ได้รับข่าวดีว่ายอดขายแซงชนะคู่แข่งในตลาดสหรัฐ ก็ทำให้ราคาหุ้นขึ้นมาถึง 3% นะครับตลาดหุ้นเอเชียเช้าวันนี้ก็คงจะมีที่ลงไปค่อนข้างจะหนักๆหน่อยก็คงจะเป็นนิเคอินะครับ นิเคอินี่ล่าสุดนี่ลงไปถึง 156.63 จุดหรือ 1.36% นะครับ ก็นำโดยหุ้นโซนี่ครับซึ่งผลประกอบการไตรมาสสุดท้ายปีที่แล้วตุลาถึงธันวาออกมาไม่เป็นไปตามคาดครับแย่ลงกว่าที่คาดหมายมากนะครับก็เลยทำให้หุ้นราคารูดลงไปถึง 6% ก็ฉุดดัชนีนิเคอิลงนะครับฮังเซ็งก็บวกไป 35.91 จุดครับแล้วก็สเตรทไทม์สิงคโปร์ก็3บวก 3.22 ไต้หวันก็บวกในกรอบแคบๆนะครับรวมทั้งเซี่ยงไฮ้ด้วยตลาดหุ้นเหล่านี้นี่ถือว่าเคลื่อนไหวในกรอบที่บางแล้วนะครับเพราะว่าใกล้จะต้องหยุดตรุษจีนกันแล้ว ส่วนตลาดหุ้นไทยเปิดตลาดเช้าวันนี้ก็ปรับตัวลดลง 0.13 จุดนะครับตอนนี้ดูจะอยู่ในแดนบวกครับดัชนีก็บวกไป 1,504.16 จุดนะครับยืนอยู่ขณะนี้สำหรับ SET Index นะครับก็คงเชื่อว่าวันนี้จะเป็น sideway นะครับออกข้างๆมากกว่าที่จะขึ้นลงอย่างฮวบฮาบนะครับ ส่วนราคาน้ำมันก็ดูจะผันผวนพอสมควรครับ WTI นั้นปรับตัวลดลงไป 79 เซนต์จากปัจจัยเรื่องของปริมาณสำรองนะครับที่เมืองคุชชิงรัฐโอคลาโฮมายังปริมาณสูงครับแต่ว่าเบรนท์ในเรื่องของภูมิภาคก็ยังกดดันราคาให้บวกต่อนะครับ เมื่อคืนไปบวกไป 51 เซนต์ดูไบเมื่อวานนี้ก็บวกไป 75 เซนต์นะครับเงินบาทเปิดตลาดเช้าวันนี้ทรงอ่อนนะครับอ่อนลงมาเล็กน้อย 29.80 บาทนะครับแต่ก็ยังถือว่าอยู่ในระดับแข็งค่านะครับทองคำสมาคมค้าทองคำประกาศราคาเช้าวันนี้ราคาไม่เปลี่ยนแปลงนะครับก็ยังอยู่ที่ทองคำแท่ง 23,550 นะครับส่วนขายก็ 23,650 นะครับเอาละครับก่อนที่จะจบรายการกันมีข่าวดีนะครับขอแสดงความยินดีกับบริษัท PTT Global Chemical นะครับ ได้รับรางวัล SAA Awards นะปีนี้ได้รับถึง3รางวัลนะครับเป็นรางวัลที่ทางนักประเมิน เป็นถือว่าบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยจากการประเมินของนักวิเคราะห์ และผู้จัดการกองทุนนะครับประเมินให้ถึง3รางวัลนะครับก็คือ CEO ยอดเยี่ยมนะครับคุณอนนท์สิริแสงทักษิณประธานเจ้าหน้าที่บริหารนะครับแล้วก็ CFO ยอดเยี่ยม IR ยอดเยี่ยมอีกนะฮะ3รางวัลเต็มๆเลยนะครับที่ PTT Global ได้รับรางวัลในปีนี้เอาละครับวันนี้หมดเวลาของรายการครับต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ